สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก Slingshot ค่ะ วันนี้โอก็จะมาแนะนำหนังสติ๊กนะคะ นี่ด้านหน้านี้เลย หนังสติ๊กตรงนี้เป็นหนังสติ๊กที่ลูกค้าสั่งทำมาทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้โอก็เลยจะถือโอกาสมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวโอจะขึ้นหมายเลขไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถแจ้งหมายเลขแล้วก็แจ้ง อี พี ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวโอจะเริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่หนึ่งนี่เลย เป็นหนังสติ๊กเขาควายนะคะ เป็นงานเขาควายต่อด้ามแบบนี้ ก็จะเป็นเขาควายชิ้นเดียวกันนะคะ แต่ เพิ่มความสวยงามด้วยการต่อด้ามแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวโอจะมาวัดขนาดให้ดูค่ะ ว่าเขาควายตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะคะ จะวัดหน่วยวัดเป็นมิลนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นการมัดยางไทย โอก็จะวัดเหมือนกับการหนังสติ๊กที่เป็นหัวมัดยางจีน ก็คือวัดจากด้านนอกนะคะ วัดให้เหมือนกันหมดเลย นี่ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านนอกแบบนี้อยู่ที่ หกสิบห้า มิลนะคะ นี่ ตัวนี้จากความกว้างอยู่ที่ หกสิบห้า มิล แล้วก็ความลึกของง่ามจะอยู่ที่ สามสิบห้า มิลโดยประมาณค่ะ แล้วก็ความยาวตลอดง่ามนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า เซนก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลนะคะ นี่ ความยาวจะ ประมาณ สี่ นิ้วเนาะ นี่ วัดเป็นนิ้ว ถ้าวัดเป็นนิ้วก็ความสูงประมาณ สี่ นิ้วค่ะ ประมาณนี้ เป็นหนังสติ๊กเขาควายนะคะ เป็นทรงมินิกระทัดรัด แล้วก็เดี๋ยวจะมัดยาง เป็นการมัดยางออกข้าง ก่อนจะส่งให้ลูกค้า นี่ค่ะ เป็นหนังสติ๊กจากเขาควายนะคะ ใครที่สนใจอยู่ก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกัน อ่า ไป ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นหนังสติ๊กจากไม้กระพี้เขาควายนะคะ นี่ สีเข้มๆลายสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ลูกค้าสั่งเป็นมัดน้องช้างมา หนังสติ๊กตัวนี้มีลูกค้าสั่งทำมาจะมีสามตัวนะคะ เป็นลูกค้าท่านเดียวกัน หนึ่ง สอง และสาม นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าขอมาว่าให้ test ให้ด้วยนะคะ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไป test กันตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ โอเค อันนี้เป็นหนังสติ๊กกระพี้เขาควายนะคะ นี่ดูลายสวยๆแบบนี้เลย นี่ เป็นทรงยิงยางจีนนะคะ จับกระชับมือแบบนี้ แล้วก็มีสายคล้องมือเป็นลูกปัดน้องช้างนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย เวลาคล้องมือก็จะประมาณนี้ นี่ คล้องมือแบบนี้ นะคะ แล้วก็จับโอจับซ้ายก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ยิงแบบนี้เลย โอเค มาดูขนาดกันค่ะ หนังสติ๊กตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างของง่ามนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ มิลนะคะ หัวง่าม ยี่สิบ มิล ความกว้างของง่าม เก้าสิบ มิล หัวง่าม ยี่สิบ มิล ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะคะ โดยประมาณ แล้วก็ความลึกของง่ามอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลค่ะ เนาะ จะเป็นทรงแบบนี้เลย จับแบบนี้นะคะ จับกระชับมือดีมาก แล้วก็ลูกปัดน้องช้าง อันนี้ก็จะเป็นไม้กระพี้เขาควายเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ท่อนเดียวกันเนาะ นี่แบบนี้เลย โอเค ตัวต่อไป แนะนำเป็นตัวนี้เลย นี่ เป็นหนังสติ๊กไม้มะริดนะคะ นี่ ตัวนี้ทำจากไม้มะริดนะคะ ชึบ จับแบบนี้เลย อ่ะ แล้วทำสายคล้องมือ เป็นสายคล้องมือน้องช้างเหมือนกัน น้องช้างก็ทำจากไม้มะริดเหมือนกันนะคะ นี่ จับแบบนี้ โอจับซ้าย คล้องมือปุ๊บ แล้วก็จับแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหัวกลมนะคะ ตัวเมื่อกี้จะเป็นหัวเหลี่ยม แบบนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวกลม แบบนี้ ก็เป็นการมัดยางแบบพาดหัวเหมือนกันนะคะ นี่จับประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเอาไปเทสเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดของตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้เป็นหนังสติ๊กไม้มะริดนะคะ ความกว้างของง่าม อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลนะคะ หัว สิบ มิล เอ่อ หัวก็น่าจะประมาณ สิบห้า มิลโดยประมาณเนาะ นี่ ลักษณะแบบนี้ สิบห้า มิลค่ะ หัว สิบห้า มิล โอเค ความลึกของง่ามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ มิล แล้วก็ความยาวตลอดง่ามอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลค่ะ นี่ มากับสายคล้องมือน้องช้างแบบนี้นะคะ จับประมาณนี้ ชอบมากเลยนะคะ โอจะชอบที่มันมีร่องนิ้วเป็นพิเศษ มันจะรู้สึก รู้สึกดีอะนะคะ โอเค ตัวต่อไป ไล่ไปที่ตัวนี้นะคะ จึ๊บ นี่ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้าเหมือนกัน เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งเป็นสายคล้องมือลูกปัดน้องช้าง นี่ ตัวนี้ลูกค้า ออเดอร์มาให้สลักชื่อแบบนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งว่าจะเอาไปเป็นของขวัญนะคะ นี่น่ารักมากเลย สลักชื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ของทางเพจก็จะสลักแบบนี้ให้อยู่แล้วเป็น สองศูนย์สองห้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้แล้วก็เป็น รูปโลโก้ของหนังสติ๊ก Slingshot ของเราแบบนี้เลย นี่เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ นี่น่ารักมากเลย สลักเป็นชื่อลูกค้าจะเอาไปให้เป็นของขวัญนะคะ นี่ใครที่อยากให้สลักชื่อก็แจ้งได้นะคะ นี่เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันกับลูกปัดน้องช้างสายคล้องมือแบบนี้ มาดูขนาดของตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดความกว้างของง่ามนะคะ นี่วัดจากด้านนอกอยู่ที่ เก้าสิบ มิล นะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ มิล อ่าไม่ถึง เดี๋ยวขอโทษนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด มิลนะคะ แปดสิบเจ็ด มิล แล้วก็หัวง่ามจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิล นะคะ ความลึกของง่ามอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า มิล ความยาวตลอดง่ามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะจับแบบนี้ ยิงแบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ ไม่เป็นของขวัญ อันนี้โอก็ขออนุญาตลูกค้ามาแล้วนะคะ ว่าขอเอามาโชว์นิดนึงเนาะ โอเค ตัวต่อไป เป็นตัวนี้ นี่ เป็นทรงเดียวกันนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นปุ่มตะแบกนะคะ เป็นหนังสติ๊กปุ่มตะแบกนี่แบบนี้ ลายของเขาจะดูวิบวับวิบวับนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นลายลายแบบนี้เลย สีสวยมากเลยนะคะ เป็นปุ่มตะแบกนะคะ น้ำหนักเบาดีด้วยนะคะ ไม้ปุ่มตะแบก แล้วก็น้องช้างก็เป็นไม้ปุ่มตะแบกเหมือนกันนะคะ นี่ มาพร้อมสายคล้องมือแบบนี้ แล้วก็ช่างก็สลักเป็นปี สองศูนย์สองห้า แล้วก็โลโก้หนังสติ๊ก Slingshot นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จับประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว มันเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะวัดให้ดูอีกทีแล้วกันค่ะ ความกว้างของง่ามอยู่ที่นี่ แปดสิบเจ็ด มิลนะคะ หัวง่ามอยู่ที่ ยี่สิบ มิล ความลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล แล้วก็ความยาวตลอดง่าม หนึ่งร้อยสามสิบ มิลค่ะ นี่ ใครที่สนใจสั่งทำเป็นไม้ปุ่มตะแบก ตอนนี้ก็ยังพอมีนะคะ แต่น่าจะใกล้หมดแล้วเพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ โอเค ดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นนี่เลย เป็นหนังสติ๊กไร้ด้ามนะคะ ช่วงนี้เขาจะมาแรงเป็นพิเศษเลยนะคะ หนังสติ๊กไร้ด้ามตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหนังสติ๊กไร้ด้าม วี สอง นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ ลูกค้าสั่งทำมาเป็นไม้ประดู่เนาะ นี่สีสวยๆเหมือนกัน นี่นะคะ ลักษณะการจับก็จะจับประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวโอมาวัดขนาดให้ดูค่ะ ขนาดของตัวนี้นะคะ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านนอกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลนะคะ นี่ เจ็ดสิบห้า มิล แล้วก็หัวง่าม ยี่สิบ มิลนะคะ นี่ ความลึกของง่ามอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิล แล้วก็ความยาวตลอดง่าม เดี๋ยวโอจะวัดความยาวที่มันยาวที่สุดเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ มิลนะคะ นี่ เป็นหนังสติ๊กที่เรียกว่าหนังสติ๊กไร้ด้าม ใครอยากไปลองยิงนะคะ สามารถสั่งทำได้เลย นี่ ตอนนี้ยังพอมีไม้ให้เลือกเยอะอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้เลย โอเค ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ นี่ เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ ทรงประมาณนี้เลย แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ลูกค้าสั่งแกะสลักชื่อนะคะ อันนี้โอได้ทำการขออนุญาตลูกค้าแล้วเนาะ ว่าขอเอามาโชว์เนาะ อันนี้เป็นการแกะสลักชื่อชื่อเฟซของลูกค้านะคะ นี่ ประมาณนี้ เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ ทรงแบบนี้เลย นี่ สีสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะวัดขนาดให้ดูค่ะ ขนาดความกว้างของง่ามนะคะ วัดจากด้านนอก อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด มิลค่ะ หัวง่าม ยี่สิบ มิล แล้วก็ความลึกของง่ามอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล ความยาวตลอดง่ามอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ นี่ นี่ ประมาณนี้เลย จับประมาณนี้ อันนี้เป็นหัวเหลี่ยมนะคะ สามารถมัดได้ทั้งสองข้างเลย โอเค ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นนี่ หนังสติ๊กตัวนี้เลย เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ สองด้านสีไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ด้านนี้จะเข้ม แล้วก็ด้านนี้จะเป็นลายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย จับแบบนี้ จะเป็นร่องนิ้วมือจับ แล้วก็เดี๋ยวโอจะเอาตัวนี้ไป test ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิป test ได้เลยนะคะ นี่ สีสวยๆ ลายสวยๆแบบนี้เลย เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชันนะคะ ก็จะจับประมาณนี้ คนที่จับขวาก็จะจับประมาณนี้ นี่นะคะ จับขวาจับประมาณนี้ โอจะไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็จะเป็นการมัดยางแบบพาดหัวแบบนี้ โอจับซ้ายก็จะมัดยางแบบพาดหัวแบบนี้ แล้วก็เวลายิงก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดของตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะความกว้างของง่ามอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลนะคะ ความกว้างของง่าม เจ็ดสิบห้า มิล แล้วก็หัวง่ามโอจะวัดตรงปลายสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า มิลค่ะ หัวง่ามนะคะ แล้วก็ความลึกของง่ามอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า มิลค่ะ ความยาวตลอดง่ามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะคะ โดยประมาณเนาะ นี่แบบนี้ โอเคก็ครบแล้วกับการแนะนำหนังสติ๊กวันนี้นะคะ ก็จะพยายามเน้นขนาดเนาะ วัดขนาดให้ดูเผื่อท่านไหนอยากเอาไปเทียบกับมือตัวเอง สามารถลองวาดแล้วก็กะขนาดทักมาพูดคุยสอบถามได้ อยากให้ทำอะไรอยากเพิ่มเติมตรงไหนอยากปรับตรงไหนก็สามารถสั่งทำได้หมดเลยนะคะ ถ้าช่างทำได้ก็เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิป test นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเอาไป test กัน ก่อนจะส่งให้ลูกค้าทุกตัวโอก็จะทำการมัดยางให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่อยากให้ทำอะไรก็จะพยายามทำให้เนาะสำหรับคลิปนี้โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ